พี่น้องซุมเจ้าเห็นนักร้องใหม่นักร้องผู้ชายวงแพรวพราวแสงทองหรือยังเป็นตาฮักกำลังออดเตาะเป็นผู้บ่าวน้อยขึ้นไหมเอ๊ะถ้าฟังบ่ผิดนี่สิบสามปีบ่ฮะเป็นนักเรียนอยู่พะนะวะปิดเทอมก็เลยมันสิมาอยู่กับแสงทองฟินแลนด์ส่งคลิปส่งอีหยังมาให้แม่ยุ้ยเป็นคนเบิ่งพิจารณาแม่ยุ้ยเบิ่งแล้วโอ้ผู้นี้เข้าท่าป่านเลียก็เลยส่งให้แพรวพราวเบิ่งส่งให้แพรวพราวเบิ่งแพรวพราวก็เลยโอเคตกลงปกติแล้ววงแพรวพราวนี่เขาเจ้าสิรับออดิชั่นนักร้องเด้เออประมาณว่าสิรับผู้หญิงเพิ่มแล้วก็รับผู้ชายเพิ่มแต่ว่านักนักร้องผู้นี้บัดแต่แม่ยุ้ยเห็นปุ๊บแพรวพราวแสงทองเห็นปุ๊บบ่ให้ออดิชั่นเลยรับเข้ามาทันทีตอนแรกสิให้ขึ้นเวทีวันที่สิบสองมีนาแต่ว่าน้องมันบ่เร็วโรงเรียนเทียก็เลยให้มาขึ้นวันที่สิบเจ็ดมีนาปิดโรงเรียนพนาวานะพร้อมเดินสายปิดเทอมนี่พร้อมเดินสายนักร้องน้องใหม่ของแพรวพราวแสงทองได้แก่น้องอาร์ตพีระพัฒน์เสียงดีดีเสียงมีคุณภาพพี่น้องเอ๋ยตอนแรกแล้วกับอันโพสเป็นนักร้องปริศนาเอาแต่เสียงมาให้ฟังแล้วก็ปิดรูปปิดหน้าบ่ให้เห็นว่าเป็นผู้ใดเจอกันแน่วันที่สิบเจ็ดนักร้องปริศนาศิลปินคนใหม่ของแพรวพราวแสงทองซุ่ม เอฟ ซี แม่แม่ก็ไปหาว่าต้องเป็นผู้นี้แน่นอนฟังแต่เสียงคนกะเก่งจัง เอฟ ซี ก็ได้ฟังแต่เสียงก็ฮู้ว่าต้องเป็นน้องอาร์ตแน่นอนบางคนก็ว่าเฝ้าจับตาดูน้องคนนี้มานานแล้วว่าวงไหนจะเอาไปปั้นพนาวานะอืมเพราะว่าเราเป็นผู้ที่น่าสนใจของวงการโซเชียลพอสมควรดิเราไปสมัครร้องทั้งนั้นทั้งนี้ไปแข่งขันร้องทั้งนั้นทั้งนี้ทั่วภาคอีสานก็ว่าแมนพี่น้องเสียงดีดีให้ซุปเจ้าไปฟังเด้อน้องอาร์ตพีระพัฒน์จะขึ้นเวทีแพรวพราวเสียงทองวันที่สิบเจ็ดมีนานี้พี่น้องเอ๋ยแพรวพราวเอามาไล่สดเอาเอาอันโซ่พี่โซ่น้องเปิดโตตอนบ่ท่านขึ้นเวทีนะเอามาโซ่พี่โซ่น้องขนาดให้ร้องเสียงเปิ้นร้องตัวอย่างซื่อๆมาไล่อ่อนไล่ลังมาโคบโคบว่าเป็นตาได้เป็นดาวเด่นทั้งวงการบันเทิงเฮาอยู่พี่น้องเอ๋ยจับตามองนะอาร์ตพีระพัฒน์ว่าเขาจะก้าวไปถึงไหนก้าวไปถึงดวงดาวดังที่เขาฝันไว้หรือเปล่าพี่น้องเอ๋ยตอนแรกแล้วก็ว่าเราสมัครมาแล้วก็บ่คิดเลยว่าสิว่าสิเร็วปานนี้เพราะว่าสมัครมาก็คิดว่าเจ้าของสิได้มาออดิชั่นน้ำมูที่ไหนได้แม่ยุ้ยเบิงผู้จัดการเบิงส่งให้แม่แพ้วเบิงรับทันทีไม่ต้องออดิชั่นผู้เนี่ย <laughs> เข้ามาทางด่วนเลยพี่น้องเอ๋ยเอออันว่าเสี่ยวมาปั่นคู่กันให้เป็นคู่กันครับน้องเพลงพิมรดาพนาวาห้อยใจบังไฟแสนถ้าเบิ่งว่าสิไปฮอดใดพี่น้องเอ๋ยเออก็เสียลูกเสียหลานนำกันเบิ่งเล่าก็เป็นผู้สัมมาคารวะดีอยู่มาฮอดก็ไหว้ เอาดอกไม้พวงมาลัยมาไหว้กราบ อันนี้ลุยมาไหว้กราบแม่แพ้วพี่น้องเป็นลูกหาว่าศิษย์เพิ่นเป็นอันลูกได้บ้านบ้านในสวนเพิ่นเออสัมมาคารวะดีอยู่วาดเบ้าวาดจากระได เสียงกะดีทอรอติดตามตอนต่อไปว่าน้องอาร์ตพีรพัฒน์จะไปถึงดวงดาวหรือเปล่าเรามีคลิปเสียงตัวอย่างให้ฟังนิดๆหน่อยๆพอเป็นกระแสพี่น้องเอ๋ย
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน ท่องคำเติมฝัน ปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล
ป้าขนลุก
วันที่ทุกอย่างเปิดทางให้สมดังใจถึงนานเพียงใด หัวใจจะคอยจะทน กุหลาบแดง กำลังอา
ออกสินนะลูกออกสินเลย
กำลังบานที่อายส่ง มอบให้แม่โฉมยงดำรงความรักไว้อย่าไล่ลาบัดหาเช้า
เสียงดีบ่พี่น้องเสียงดีบ่เพลงกอดจักรพันธ์นี่เขาเจ้าว่าเป็นเพลงตลาดติบัดยามไปร้องเพลงนักร้องส่วนใหญ่เอาเพลงกอดมาร้องบัดยามเขาเจ้าไปประกวดนะแต่ว่าหมอลำแล้วก็ลำได้ลำดีกุหลาบแดงพี่น้องเอ้ยอีกก่อนหนึ่งเล่าลำนั่น เออต้นสะแบงแทงใจของหมอลำบอยศิริไซอันนี้ก็เสียงดีดีพี่น้องเอ๋ยแต่ว่าให้ฟังพอเป็นน้ำจิ้ม <laughs> เฮาไปติดตามตอนต่อไปว่าอาร์ตพิรพัฒน์จะไปถึงดวงดาวหรือเปล่าคลิปนี้ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์นะเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ